เหนื่อยหอบใจสั่นอ่อนเพลียเป็นตะคริวคลื่นไส้กล้ามเนื้ออ่อนแรงหัวใจเต้นผิดปกติถ้ามากเกินไปหัวใจหยุดเต้นได้เลยจึงออกมาเตือนทุกคนในเรื่องของการทานผักและผลไม้ และถ้าตัวนี้มีผลสำคัญกับเรื่องการเต้นของหัวใจด้วยถ้ามากเกินไปส่งผลให้หัวใจเต้นผิดจังหวะถ้ามากเกินไปมากๆส่งผลให้หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้อันตรายมากๆถ้าคุณไม่รู้และโพแทสเซียมตัวนี้มีอยู่ในไหนคะโพแทสเซียมนะคะมีมากในอาหารกลุ่มผักและผลไม้ค่ะทุกคนน่าจะเก็ตกันแล้วนะคะว่าทำไมถึงมีข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องผักชนิดนี้กินได้ผักชนิดนี้กินไม่ได้ผลไม้นี่โพแทสเซียมสูงกินแล้วเสี่ยงหัวใจวายเพราะตัวนี้ล่ะค่ะเพราะว่าในผลไม้นะคะมีโพแทสเซียมสูงถ้าคุณกินในปริมาณมากแล้วคุณเป็นโรคไตเสื่อมแล้วร่างกายไม่สามารถขับโพแทสเซียมออกได้จึงทำให้โพแทสเซียมคั่งอยู่ในเลือดส่งผลให้เลือดเราที่มีโพแทสเซียมสูงไปเลี้ยงหัวใจไปเลี้ยงอวัยวะเราต่างๆนะคะจนทำให้เกิดอาการผิดปกติสิ่งที่กระทบตรงๆเลยนะคะก็คือเรื่องของการเต้นของหัวใจค่ะเหนื่อยหอบใจสั่นอ่อนเพลียเป็นตะคริวคลื่นไส้กล้ามเนื้ออ่อนแรงหัวใจเต้นผิดปกติถ้ามากเกินไปหัวใจหยุดเต้นได้เลยค่าปกติของค่าโพแทสเซียมอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.0 อ้างอิงจากในคู่มือนี้นะคะกินอย่างไรให้ไตฟื้นนะคะมีหน้าหนึ่งที่เขียนให้ทุกท่านได้ดูเลยว่าโพแทสเซียมค่าปกติอยู่ที่เท่าไหร่ 3.5 ถึง 5.0 เห็นไหมคะทุกคนรับประทานผักและผลไม้หมุนเวียนก็คือยังกินได้อยู่ถ้าคุณค่าโพแทสเซียมไม่เกินแต่ถ้าวันนี้นะคะค่าโพแทสเซียมคุณเริ่มสูงกินตามค่าเลือดนะคะข้อที่1ก็คือต้องรู้ก่อนว่าค่าเลือดเราเท่าไหร่โดยเฉพาะค่าโพแทสเซียมนะคะ 5.0 ถึง 5.5 นี่คือต้องเริ่มงดผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงแล้วนะคะเห็นไหมคะเลือกทานผักผลไม้โพแทสเซียมต่ำมีคำแนะนำให้ด้วยนะถ้าสูงมากล่ะคะมากกว่า 5.5 ทานผักโพแทสเซียมต่ำแคนตาลูปกินได้ไหมอะโวคาโดกินได้ไหมแบบนี้นะคะถามว่ากินได้ไหมเนี่ยเราต้องดูที่ค่าโพแทสเซียมของเราใช่ไหมคะว่าค่าโพแทสเซียมของเราเนี่ยเกินอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าค่าโพแทสเซียมคุณปริ่มๆแล้วลินบอกว่าทานได้1ชิ้น2ชิ้นบางคนทานแค่ชิ้น2ชิ้นก็เกิดอาการนะคะดังนั้นลินเองจะต้องให้คุณเข้าใจเรื่องค่าโพแทสเซียมว่าค่ากลางอยู่ที่เท่าไหร่ค่าปกติอยู่ที่เท่าไหร่แล้วไป ดูค่าเลือดของตัวเองในใบตรวจเลือด ถ้าไม่มีแนะนำให้ไปตรวจที่คลินิกนะเพราะถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอดอาหารแบบที่ไม่รู้ค่าเลือดตัวเอง มันจะอดมากเกินไปเท่าที่รินเจอนะคะ แล้วก็กลัวทุกอย่างเลย โดยที่เราไม่สลับหมุนเวียนการกิน บางคนอยู่ระยะ 2 อดเหมือนระยะ 4 แต่บางคนนะคะ อยู่ระยะ 4 แต่กินเหมือนระยะ 2 ก็มีนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยเราต้องเข้าใจค่าเลือดของเรานะ ค่อยๆทำความเข้าใจ ไม่เข้าใจถ่ายรูปชัดๆ ผลเลือดมาส่งให้ลินมาได้นะคะ ใครสนใจคู่มือนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อกันมาได้นะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่นะ 1 เล่มนี้นะคะ หนาประมาณ 200 หน้านะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นสีสดชัดเจนนะคะ ตัวหนังสือใหญ่นะคะ แล้วมีความรู้ดีๆ เป็น short note ให้กับทุกคนได้ดูแลตัวเองได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ บางคนอยู่กันตั้งแต่ 15% นะคะ จนตอนนี้ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดีใจกับพี่เขาด้วยนะคะ ด้วยการมีคู่มือเล่มนี้ แต่มีรินเป็นเพื่อนนะคะ คุ้มมากๆจริงๆนะคะ ได้คู่มือไปดูแลตัวเองนะคะ พร้อมกับที่ปรึกษาเรื่องสุขภาพนะคะ ในการช่วยอ่านผลเลือดช่วยแนะนำนะคะ หรือบางทีคุณไม่แน่ใจอะไรก็สามารถไลน์มาถามรินได้เป็นบริการหลังการขายนะคะ